ปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับอ๋อเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
มันบ่ขึ้น
มาดูปลาก่อนดูปลา
ดูปลาไหล
ปลาละ
ปลา
ปลาละ ปลา มีปลาไหลปลาไหลทองด้วยนะวันนี้
โอ้โห
นี่หนูดูปลาไหลดูปลาไหลปลาไหลไหลพุดๆเลยโอ้โห
ไหลลื่นไหลลื่นเลย โอ
ไปไกลเลย
มันไปไหนแล้วนั่นน่ะ
้
ปลาไหลเผือกเลยนะ
ปลาไหลเผือกเลย ไม่สนใจอาหารเลย
เป็น นาคน้อยเลยปลาไหลนาคน้อย <laughs> ไหลพุดพุดพุดไปเลย นี่มันก็จะอยู่ ในสระนี้ไปจน สิ้นชีพมันนะ
จวดเลย
แล้วก็มีผักด้วยนะครับมีผัก วันนี้ก็มาปล่อยที่เดิมแล้ว สระมมล
นี่ตรงนี้
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอากองกลางไปซื้ออาหารปลามาติดรถไว้นะครับ
เต่าผมเป็นไหนว่าเต่าผมนี่
เพราะว่า รู้สึกว่าให้อาหารปลาแล้วมันร่าเริงมากอันนี้ ให้ผักมันไม่ค่อย happy เท่าไหร่
เต่าผม
แต่ก็จะมี ปลาที่ชนิดที่กินผักกินหญ้ามันก็จะมากินอยู่นะ ก็สลับสลับไป นี่ระวังลื่นเด้อ
พี่ตีนดู
ด้วย
อาหารหาสว่างไปนั่นนะ
อ๋อ
เผื่อซน
อึบแล้วไม่มีมากินสักตัว
เดี๋ยวให้ทั่วถึงเต่าน่าจะอยู่แถวนี้นั่นไงตัวนั้นนะ มันนิ่งมันทำอะไร
ฮะ อ๋อนี่มีปลาช่อนอยู่แอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
ใช่ไหม
มองเห็นไหมนะ
ตายไหม
มีปลาช่อนเฮ้ยไม่ตาย
นึกว่า
มันคือทรงนิ่งๆแหละ
นี่บรรยากาศนะวันนี้ก็มีแม่เครือมีพี่นางแล้วก็ท่านกกต.มานะ ปล่อยปลาร่วมกัน
อันนี้มันคือแมวกับปลา
ดูมุมสูงดีกว่า
อุ้ย
ไหลค่ะ
พึบพึบ
พี่ตีนมาดูนั่นนั่น
ไหน
อุ้ยปลาไหล มาสวัสดีแล้ว
ทำไมปลาไหลมัน
มันตัวเดิมไหมเนี่ย
อ๋ออะไรลูก
มันมาทำอะไรมา
นู่นลงไปข้างล่างลูก
ถึกน้ำแล้ว
นี่นี่
ได้เปลี่ยนหน่อย
เห็นไหมนี่มีปลาไหลมาขอบคุณด้วย
กำลังปรับตัวอยู่
ใช่ตัวที่มัน
คนละตัวกับตัวนั้นนะ
อ๋อคนละตัว
เอาก็คนละตัวนะอันเหลืองทองนั่นน่ะ
คนละตัว อันนั้นเหลืองทอง
เหลืองทองไปเลย
อันนี้เขาปรับสภาพน้ำอยู่ นั่นเดี๋ยวก็ไปแล้วนี่
ไหลคืนละปลาไหลไหลคืนน้ำ
ไปแล้วนี่ ปรับสภาพอยู่
มีข้าว
อุ้ยมากินผักอยู่ดูนิดนึง
เดี๋ยวเวลาเอาข้าวโยนไปให้ดูนะว่า ถ้าเป็นข้าวมันกินดีขนาดไหน
เนี่ยมาตอดกินผักอยู่ ตอนไป
นี่นะถ้าเป็นข้าวอ้าวเวรละไม่ <laughs> มีปลามากิน
ปลาไหลตัวนี้ตกใจหมดเลย
อุ้ยมีปลาไหลอีกละ
นี่เนี่ย
อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่เพราะว่ามันเป็นลายมันเป็นแผลนะ
โดนทับมาเพิ่งปล่อยลงไป
รู้สึกว่า
แสดงว่าเยอะเนาะ
เดี๋ยวปลาไหลก็จะเยอะเรื่อยๆเพราะ
อุ้ย
เราเอาปลาไหลมาปล่อย
ก็ไปหาดินแน่เลย
เอ้า2 นาที 3 นาทีแล้วโอเคครับเจอกันใหม่พระหน้าครับ
นู้น